บรรยากาศคึกคักสีสันคัดเลือกทหารอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์พบนางฟ้าเกณฑ์ทหารมีทัศนคติที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสมาทำตามหน้าที่ชายไทย วันที่ 3 เมษายน 2568 ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการคัดเลือกทหารกองเกิน เพื่อเข้ากองประจำการบรรยากาศโดยทั่วไปเป็นไปด้วยความคึกคักโดยช่วงสายของวันช่วงที่กำลังจะลงทะเบียนได้พบกับผู้เข้าร่วมการคัดเลือกทหารในตำบลน้ำไผ่ชื่อน้องแกรสน้องไตเติ้ลน้องนาเดีย ได้มาทำตามหน้าที่คัดเลือกทหารจากการพูดคุยทั้ง3คนตั้งใจมา และมีทัศนคติที่ดีในการทำตามหน้าที่ชายไทย เบื้องต้นจากการสอบถามพี่เจ้าหน้าที่ทหารบอกว่าน้องทั้ง3ไม่น่าจะผ่านเกณฑ์เพราะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดแต่ทั้งนี้ต้องให้แพทย์พิจารณาอีกที เดินไปมานั่งคุยสอบถามทั่วไปผู้เข้าร่วมคัดเลือกทหารคนงามอีกคนหนึ่งชื่อน้องต้นน้ำซึ่งตัวน้องเองได้เตรียมใบรับรองแพทย์เรื่องเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดมาเพื่อผ่อนผัน แต่ก็มีทัศนคติที่ดีในการมาทำตามหน้าที่ และช่องทางตามกฎหมาย ในภาคบ่ายเป็นการจับใบแดงใบดำจากผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกภาคเช้าบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานลุ้นระทึกของแฟนครอบครัว เพื่อนๆเป็นที่ถูกใจทั้งกองเชียร์กองแข่งสลับกันไปเพื่อไม่ให้ถึงคิวตัวเอง